หัวใจมาเตยเสดิร์ดกันดีไหม แฟนๆยิ่งชายมาชายนะ ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมาลุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสดิร์ด งานตำนานเปิดประมาณ
ดีๆลอง
ปิดไปยัง
ขอบคุณของฝากจากแม่อึ่งนาคูเขาวงด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ อันนี้จากแม่ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ขอบคุณ แล้วก็พี่สาวบอกว่าติดตามมาตั้งแต่วันแรกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอันอยู่ไสวะอยู่คำม่วง อันนี้น้องมานะก็จะไปแบ่งพี่ๆในวงกินนะครับไปพี่แดนเซอร์กินด้วย เพิ่นบอกคอยได้กินอะไรมากินหมากอะไร เอาไหม อันนี้เหรอ แบ่งเพื่อนกันกินแบ่งเพื่อนกินเนาะแม่เพราะว่าเดี๋ยวกินว่าท่านมันจะเสียของไงเอาไว้กิน
เอาหยิบไปสิเธอไปทั้งถุงเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย เอามาไม่กินเอามา ฮะ อะไรนะ ฮะ เราเดินเจอใครแล้วก็ให้คนนั้นเนาะแม่ๆเนาะ ให้พี่เขาพอเขามีกำลังใจทำงาน ขอบคุณวันนี้ขอบคุณจากแม่อึ่งสร้างคอแม่ฮักสร้างคอสกลนครนะครับ แล้วก็แม่ตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจ จากแม่กุหลาบ FC พี่กด FC พี่โอมธนานะครับ โอ้ยเยอะเลย อันนี้น้องมานาไว้กินกินพอประมาณ เดี๋ยวบักม่วงน้องมานาไปแจก แล้วน้องมานาเอาไว้กินปลาไหลนะครับ เพราะว่า กลัวแบบมันจะเสีย เอาไว้พี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็ กินไม่ทันเนาะ ก็เอาไว้พอประมาณนี้กินไม่หมดนะเนี่ย ไปเลยกันเลยกันว่าจะให้ใครบ้าง อันปีเต้นไปเพราะว่าอัน ย่านของเฮียเอามาไล่เอามานำมาไล่เอามานำมันเฮีย เอาไหม
ไม่
ไปแล้วเหรอ
เอามันเยอะไปกินไม่ได้หรอก
เอา
เออ
ไม่มีนะครับไม่ได้เอามาจากรถ อ้าวมีอยู่เหรอ เออแบ่งกันกิน เห็นไหม
เอาไม้เหรอ โอ้ยของเหนียวไม่เอา
มาไฟเหรอ
มากไฟมากไฟ
อะไรปุย
น้องน่ารักมากพอแล้วสมในมาฝากแต่พี่เป็นปัน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณบ้านม่วง
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
อุ้ยหอมมากเลย หอมมาก
เออไม่มีโป๊อยู่
อ่ะ
ขอบคุณครับวางเลย ขอบคุณนะคะไม่โป๊หรอกใส่เสื้ออยู่
ไม่โปไม่โป
ไม่โป๊ อันนี้โป๊อยู่โป๊อยู่ โป๊อยู่โป๊อยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องมานะค่ะ เอาไว้กินกับเขาวมื้อเช้าเนาะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณ แม่แม่แม่ฮักสร้างคอแล้วก็ แม่ตัวเล็กตัวน้อยนะคะแม่ฮักน้องมานะนะครับก็ได้มาแบ่งพี่ๆเพื่อนๆกินนะคะ วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ แล้วก็ บักอะไรนะ เออ เอาเกี่ยวไปตอนนั้นตลาดจะต้องขายไปเอารวด โอ้น้องคายเส้นสลายต้องขออำลา จากกระเมืองน้องคายหรือฟังแม่โคงโอเคครับ คลิปนี้กี่นาทีแล้ว8ยัง ฮะ
ของความ
ไปไป จะเอาไหมตอนนี้ไหมล่ะ ไปเอาเลยไป ให้เจ้าสุโรปตรุย โอ้ยพี่น้องกาฬสินธุ์มาหลายหลายมือนี่ มดเข้าไปมดเข้าไป เพราะไม่เปิดเยอะเพราะมันเต้นอยู่ข้างนอกไง
อะไรเนี่ยทำไมของกินเยอะจัง
ของกินเยอะเลยยังไม่ได้เก็บของเลยอ่ะ
นี่
พี่
เขากินปม
ไปเห็ดเจียวมากินได้ไป
เป็นยุเสละ
อ่ะ
เป็นยุเสละ
จาก ขอบคุณหลายๆเด้อมีหอดบักแตงโม กินคอลองคอลองนี่บ่แม่นเอาทิ้งได้นี่บ่แม่นได้ดิ
ทำไมได้เยอะจัง
อันนี้จากพ่อแม่กระบับไก่นะครับ
อ๋อ
นี่จาก แม่ตัวเล็กตัวน้อยนี่มีส้มตำด้วยพวกหน่อไม้
Thank you เขาแล้ว ไม่ต้องใส่แก้ว
สภา เออ
ไม่ได้พอแล้ว
ฮะ
ตัวใครออกใครออกมัน
แมน
เก็บของดีๆ พูดสิมาละ
รับลา
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ไปไปจะมาเอาไหม ขอบคุณหลายๆเด้ออีพออีแม่เด้อ โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับของฝากของตอนเต้นกันที่ หกในจักหน่อยเนาะ คลิปนี้บักลาขอฝากไว้สมีเด้อครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อ บ๊ายบาย